ชาบี อลอนโซ่ นายใหญ่ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ได้ระบุ ข้อสงสัย เหตุที่ตนนั้น ปฏิเสธ ที่จะไปทำหน้าที่ กุนซือ หงส์แดง ลิเวอร์พูล ชาบี อลอนโซ่ หัวหน้า ผู้ฝึกสอนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ได้ปฏิเสธ ข้อเสนอจากลิเวอร์พูลอย่างหนักแน่น เพื่อที่จะอยู่ต่อและสร้างความสำเร็จในบุนเดสลีกาโค้ชชาวสเปน ได้แสดงความมุ่งมั่นที่จะต่อยอดจากความสำเร็จที่เขาและทีมได้สร้างขึ้นในฤดูกาลนี้ โดยทีมของเขากำลังจะคว้าแชมป์ลีกด้วยคะแนนที่ทิ้งห่างบาเยิร์นมิวนิกถึง 16 คะแนน และเหลือเกมให้เล่นอีกเพียง 8 นัดเท่านั้น อลอนโซ่กล่าวว่ามันมีเหตุผลหลายประการในการตัดสินใจอยู่ที่สโมสรแห่งนี้ต่อไป หลังจากผ่านไป1 ปี เรากำลังสร้างทีม เรากำลังสร้างจิตวิญญาณ อันยิ่งใหญ่ที่นี่ มันมีเหตุผลมากมายที่ผมต้องอยู่ การปฏิเสธ ข้อเสนอจากลิเวอร์พูลทำให้เห็นถึงความมั่นคงและความภักดีที่อลอนโซ่มีต่อเลเวอร์คูเซ่น ซึ่งไม่เพียงแต่มองหาความสำเร็จในระยะสั้นเท่านั้น แต่ยังมุ่งมั่นที่จะสร้างและพัฒนาทีมให้มีความยั่งยืนในระยะยาว